เฟรดดี้อาวาเลส เฟรดดี้ เฟรดดี้เปิดมงเข้าประตูตัวเองไปเลยครับโอ้โห ลูกนี้ช่วยส่งเคราะห์ให้ครับทรงชัยทองฉ่ำครับ บี จี ออกนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
วิถีบอลเปิดทีแรกเนี่ยดูกันอีกทีครับบอลของเฟรดดี้อวาเลส ผู้เล่นของ บี จี สามคนในกรอบเขตโทษเปิดไปตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เล่นข้างหลังก็ยังมีธีรศิลป์แต่ว่าโมง ตรง
ต้องลุ้นทีมที่อันดับแย่กว่าตัวเองให้ผลงานไม่ดีแต่ว่าจังหวะนี้จะโดนอีกไหมซ้ายของเฟรดดี้ครับติดบล็อก เฉลิมพงศ์นะครับยังดักไว้ ซ้าย ทิ้งยามาครับ บอลที่วิลเลียนลีล่า ปั่นโค้งเลยโอ้ยแม่ดีว่าตรงตัวกิติพงศ์นะครับเกือบไปมัน
ก็จะมีเติมมาหรือเปล่าครับหาจังหวะแล้วช่องมันเปิดลองยิงเลยครับ พยายามจะปั่นให้มันไปเสาไกลแต่ว่ามันมันไม่ไปครับ แทบจะตรงกลาง
บี จี ตัวใหญ่ๆเยอะอาครับคราวนี้เปลี่ยนจุดแล้วชันรเปิดมาแม่มงติดนิดนึง อ้าวโขกทิ้งไม่ดีได้ยิงสวนไม่ตรงกรอบครับอามาดูออสชาล่า
เป็นเป็นขวานี่เข้ามา ดูอีกทีครับ แต่มุมเล่นสั้นเปิดมาแล้วมันโดนอิราฟานธีรศิลป์เคลียร์ตรงนี้ไม่ดี เป็นชวัฒน์
เปิดไปเสาสองได้ตั้งมงแต่ว่าบอลไปเข้ามือเดโต้นะครับเพื่อนเติมมาสวยไหลมาให้มูริโลมูริโลคล้องเข้าสายจริงลูกนี้บอลหักข้อหูแล้วตัวชาร์จเสาสองอามาดูไม่ทันครับ
ตามเข้าไปชาร์จด้วย หรือว่าปล่อยบอลออกมาให้แล้ว โยกเข้าซ้ายจริงช่องหรือมุมมาเปิดเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ายิงหรือพยายามจะหักไปเสาไกลให้อามาดูแต่
ทิ้งมาที่ชนาทิพย์ กสิเดชต้องถอยไปปิดจุดแบ็คขวาก่อนครับชนาทิพย์มาชนาทิพย์เปิดลูกนี้ชาร์จโอ้โห ไม่โดนครับอู้จังหวะชาร์จของธีรศิลป์แดงดา
เลยครับ ตัวหลังทางกิติพงษ์เองก็ไปไปปล่อยครับตาม
จักรพันธ์ปั่นลูกนี้โอ้ยบอลชนคานแล้วชาวัตชาวัตซ้ายทีหนึ่งติดเซฟครับชกทิ้งออกมาได้ครับเดโต้โอ้โหสองจังหวะเน้นๆครับยังได้
โอ้โห
ไปที่สันติภาพ สันติภาพเปิดมาลูกนี้อ้าวติดแล้วซ้ายจริงโอ้โห แม่ขึ้นอัฒจันทร์ชั้นสองมาเลยครับจังหวะซ้ายของอิกซานฟานดี้ครับ ครึ่งหลัง บี จี นะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาบุกจากขวาไปซ้าย แล้วหมุนหนีมาอาแล้วครับไปต่อมูริโลหลอกมาจังหวะหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะเลื้อยโอ้โหได้ฟาวครับ ไปติดที่อีลาฟานครับ
หนีมาได้ครับแล้วจะไปต่อ แต่ว่าโดนตั้งแต่ชาววัดครับแล้วมีอิรฟานที่
เขี่ยสั้นๆให้ชานรงค์แล้วลองยิงไกลเลยครับลูกนี้อาบอลแม่ยังไม่ข้ามเส้นสามอีกทีหนึ่งแล้วชนคานโอ้โห สองคานครับเหลือเชื่อจริงครับจังหวะยิงไกลของชานรงค์แล้วก็จังหวะสามของ บี จี ลุยต่อเลยครับเฟดดี้เฟดดี้ให้สันติภาพสันติภาพเปิดลูกนี้ได้โขกโอ้โห นี่ก็ไม่เข้าเหลือเชื่อ
น่าได้จริงครับ เปิดแทบเรียกว่าถวายพานแล้วครับเข้าศีรษะเลยแต่อีซาน บิดเยอะเกินไปครับ
ล็อกทีหนึ่งก่อนแล้วให้สันติภาพสันติภาพไหลมาจักรพันธ์ได้ลองจริงลูกนี้โอ้โห เข้าขวาข้างถนัดแล้วนะครับ
แล้วยิงทันทีเลยครับจักรพันธ์ผู้เล่นชลบุรีเข้ามาไม่ทันนะเป็นพิทักษ์ แต่เดโต้ก็บินปัดเอาไว้ได้สวยเลย
วันนี้นี่ชนเสาไปครั้งหนึ่งแล้วจังหวะนี้ก็ติดเซฟครับ ชนาทิพย์ชนาทิพย์ พยายามจะไปเองเอ้ายังไปได้ชนาทิพย์จริงลูกนี้ติดเซฟเดโต้แล้วจังหวะซับโอ้โหโดนเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน
ดูครับตัวอ้อมหลังวิ่งไปแล้วไม่ให้แล้ว ทีแรกเหมือนจะติดครับอูแต่ว่ากลายเป็นว่ายังกระเด้งมาถึงเขาตามไปต่อ
เข้าไปลูกนี้หม่งสกัดไว้ได้ครับลีล่า อ่ะบอลตรงนี้โดนจับฟาวครับชวัต
มีใบเหลืองนะครับ ทีแรกผู้ตัดสิน ไม่ได้ปล่อยให้เป็นบอลได้เปรียบของชลบุรีนะครับ สี่สิบเจ็ดลูกรวมวันนี้ด้วยเนี่ย มาจากผู้เล่นถึงยี่สิบ
สหรัฐ มูริโลครับ มูริโลซัดเลยลูกนี้โอ้โหไปเข้าข้างครับเกือบไปเหมือนกันแม่กิติพงศ์ก็ไป
ต่อจากฝั่งซ้ายมาถึงทางขวาแล้วดูครับพลิกหาจังหวะอาจเสาแรกเลยโอ้โหเดี๋ยวว่า มันไม่ตรงกรอบอะครับ
เอาละครับมูริโลมูริโลมูริโลหักมาลูกนี้ปัดโอ้โห ยังเอื้อมมือขวาไปดึงกลับมาครับก็ถือว่าดีเลยครับ
โอ้ไม่งั้นลีล่าเนี่ยโฉบมาแล้วครับดูพยายามเหมือนจะเปิดมากกว่าครับ
ทะลุมายศกรหลุดยศกรได้คล้องแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมรับ บี จี พลาดครับ
โอ้โหเนี่ยครับตัวทีเด็ดของทางชลบุรีครับ นาทีแปด
บี จี เปลี่ยนตัวแล้วคุณภาพเกมยิ่ง drop ลงครับลูกนี้ไม่ล้ำครับถ้าดูตรงนี้ไม่ล้ำนะครับ อู้แล้วทิ้งตำแหน่งกันมาหมดเลยครับแล้วเนี่ยครับไปโดนล็อกอีกทีนึงอีกครับโอ้โหวัฒนากร
เช็คลายดีมากๆครับตรงนี้ของยศกร หลอกเอาหลังหักเลยครับแล้วอัดสวน
ตัวเยอะครับบีจีอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ยกมาลูกนี้ชนาทิพย์ได้ซัดลูกนี้โอ้โหไปเข้ามือเดโต้วันนี้ทำยังไงก็ไม่เข้าเหมือนกันครับชนาทิพย์
โอ
แล้วมาพร้อมกับเสียงนกหวีดยาวของผู้ตัดสินครับ
้
จบ หนึ่งหนึ่ง ครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดกับชลบุรี เอฟ ซี ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ